สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษา ห้า Pattern Bid-Offer ที่พบเห็นได้บ่อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้เป็นเพียงข้อสังเกต มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็เป็นได้นะครับ ต้องลองให้เพื่อนๆได้ศึกษาสังเกตแล้วก็นำไปต่อยอดประยุกต์ใช้นะครับ ลักษณะที่หนึ่ง Bid Offer Balance ก็คือมีการตั้งปริมาณ volume ของ Bid Offer ทั้งสองฝั่งในปริมาณที่ใกล้เคียงกันทุกแถวนะครับ ลักษณะแบบนี้ หุ้นถ้ามีการเบรกกรอบ sideway สะสมด้านล่างขึ้นมา แล้วมีการตั้งทรง Bid Offer ด้วย volume ที่หนาแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากกว่าของเดิมที่เขาเล่นกัน ลักษณะแบบนี้ถ้ามี trigger buy เข้ามาเยอะๆ หุ้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ เป็นไปได้สูงที่หุ้นจะมีการเล่นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าหาก Bid Offer ลักษณะแบบนี้ถ้าอยู่บริเวณกลางเทรนด์เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้ามี trigger sell โอกาสที่หุ้นปรับตัวลงก็เป็นไปได้ ถ้ามี trigger buy โอกาสที่หุ้นจะปรับตัวสูงขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะที่สอง bid บาง offer หนา bid มีการตั้งด้วยปริมาณ volume หลักแสน แต่ว่า offer มีการตั้งด้วยปริมาณ volume หลักล้าน ลักษณะ pattern แบบนี้ถ้าเกิดบริเวณแนวต้านสำคัญ มีโอกาสสูงมากที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นไป ยิ่งด้วยมีการตั้งบริเวณที่หุ้นจะเปลี่ยน spread นะครับ ถ้ามี trigger ไม้ใหญ่ๆ buy เข้ามาบริเวณนี้นะครับ แล้วหุ้นสามารถยืนอยู่ได้นะครับ ก็จะมี flow ในการซื้อนะครับ ต่อเนื่องขึ้นมานะครับ ซึ่งลักษณะ bid บาง offer หนาแบบนี้ โอกาสที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นมีสูงครับ ลักษณะแบบที่สาม bid หนา offer บาง มีการตั้ง bid หลักล้าน แต่ว่า offer ตั้งหลักแสน แบบนี้เป็นลักษณะของหุ้นที่จะลงนะครับ ยิ่งด้วยถ้ามาตั้งบริเวณแนวรับสำคัญ แนวรับที่หุ้นจะเปลี่ยน spread แนวรับที่แบบหุ้นจะหลุดไม่หลุดอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ให้ระวังไว้นะครับ ถ้าหุ้นมีการทิ้งของราคา แล้วมีการหลุดบริเวณแนวรับสำคัญอย่างรวดเร็ว แบบนั้นหุ้นมีโอกาสลงแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้ารายใหญ่เขาดึง bid ออก เขาถอน bid ออก หุ้นมีโอกาสลงนะครับ ลักษณะที่สี่ Bid Balance Offer หนา หนึ่งถึงสอง ช่อง หมายความว่า Bid กับ Offer มีการตั้งเท่าๆกัน แต่ว่ามี Offer จำนวน หนึ่ง หรือ สอง ช่อง ตั้งหนา หรือว่าตั้งเยอะกว่า Bid นะครับ ลักษณะแบบนี้บอกไว้ว่าบริเวณตรงนี้จะเป็นแนวต้านของหน้า Offer แล้วถ้ามี flow ในการซื้อเข้ามา ราคาหุ้นมักจะเคลื่อนที่มาถึงบริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ ลักษณะที่ ห้า bid หนา หนึ่งถึงสอง ช่อง Offer Balance หมายความว่ามีการตั้งปริมาณ volume ฝั่ง bid กับ Offer ใกล้เคียงกัน แต่บางช่วงราคาของฝั่ง bid มีการตั้งหนาขึ้นมาหรือตั้งด้วย volume ที่สูงขึ้นมา ลักษณะแบบนี้บอกไว้ว่าบริเวณตรงนี้จะเป็นแนวรับที่สำคัญในหน้าของ Bid Offer นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้ามี flow ของหุ้นในการขายหรือ sell ลงมา หุ้นมีโอกาสปรับตัวลงมาถึงจุดที่เป็นแนวรับที่หนาๆตรงนั้นนะครับ ลักษณะ Pattern Bid-Offer ที่ได้กล่าวไปทั้ง ห้า Pattern นั้น เชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยพบเห็นกันมาบ้าง ซึ่งมุมมองด้าน Bid Offer นั้นมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ซึ่งไม่มีอะไรที่จะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอให้เพื่อนๆสังเกตแล้วก็ศึกษาประยุกต์ใช้กับปัจจัยพื้นฐาน ประยุกต์ใช้กับ Money Management ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้จุดซื้อที่ได้เปรียบมากขึ้นนะครับ